ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Crazy Girl เหมือนเดิมนะ ซึ่งกล่องสุ่มที่เราจะแกะในวันนี้ก็คือกล่องสุ่ม Disney Princess ค่ะ เย้ ดีใจมากนะคะ ทุ่มทุนสร้างมากนะเวลานี้นะคะ เห็นแล้วคือแบบปลื้ม ซึ่งเจ้าหญิงของเราเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด 15 ตัวเลย ซึ่งก็ครบนะคะ แต่ว่าในที่นี้มันมีหนึ่งตัวที่เป็น Secret ซึ่งเราก็คือแบบไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไร แต่เท่าที่ดูในเนี้ยนะ ที่มันไม่มีเลยอะคือมู่หลาน แต่มันจะเป็นเวอร์ชันผมสั้นหรือเปล่า อย่าพูดพร่ำทำเพลงค่ะ แกะเลยสิคะรออะไร ราคากล่องหนึ่งเราจำไม่ได้แล้วนะ ประมาณ 3,000 นิดๆละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่อยากบอกราคาเลยเดี๋ยวแม่รู้ จะบอกกล่องละ100ก็ไม่ใช่ ตื่นเต้นมากเลยอะเราแบบไม่ค่อยได้แกะ box set ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ คือน้อยมากที่เราจะซื้อเป็น box set ใหญ่อะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะซื้อแบบเป็นอันอันอันนึงแบบบางทีเขามาขายข้างนอกก็อันละ350 320บ้างแล้วแต่รุ่นนะคะ ทุกคนมันสะท้อนใช่ไหมเดี๋ยวเราแกะพลาสติกก่อนมันน่าจะเลิกสะท้อน นี่ไม่สะท้อนแล้ว เอาพลาสติกออกก่อนนะคะ โอ้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ย เสียงเป็นอะไรก่อน เสียงเป็นอะไรก่อน อ่ะ นี่นะคะ จริงๆแล้วคือเขาก็จะให้แกะตามรอยปรุอันนี้นะ แล้วก็คือมันสามารถที่จะขายได้ไง แต่ก็คือเราจะไม่ขายนะคะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ เราก็อยากได้ secret เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดได้ secret มาตัวอื่นก็จะไม่ได้ถูกไหม โอ้ยมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย2 4 6 8 10 12 14อ่ะ ถูกต้องมี14ตัวนะ เท่ากับว่าถ้าอันไหนมี secret เนี่ย ก็จะไม่มีตัวธรรมดาหนึ่งตัว ก็ต้องไปตามหาอีกถูกปะ อ่ะ เราแกะกล่องไหนก่อนดี กล่องนี้แล้วกัน คือมันผิดปกติอะเราก็ต้องแกะก่อน หนึ่งสองทาดา นี่นะคะ กล่องนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมทุกคน เอากล้อง นี่นี่นี่เห็นไหมมันก็จะมีตัวไฮไว้ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ โมน่าก็น่ารัก โอ้ย น่ารักไปหมด อ่ะ มาเรามาแกะกันแล้วนะคะหนึ่งสอง ไม่กล้าฉีกหนึ่งสองไม่กล้าฉีกหนึ่งสอง นะ นี่นะคะเราตื่นเต้นมากเลยนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวอะไรลุ้นมากเลยเนี่ย อ่ะยังไม่รู้หนึ่งสองสามท่าดายัง อ่ะเราได้โมอาน่าตัวแรกเลยฮะนึกว่าจะเป็น secret นะคะ ไม่ใช่ secret นะคะ เป็นโมอาน่า นี่นะคะ อ๋อ นี่ก็เป็นถุง แกะนี้ โอ้ยของจริงน่ารักเด้อ ดูสิ โอ้ยน้องน่ารักน้องมีขาตั้งมาด้วยนะ ทาดาโอ้ยขาตั้งก็เป็นแบบขาตั้งใส่ได้แหละเอ้า เอ้าทำไมอ่ะใส่ไม่ได้หรอ โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะดูดิเราจะวางตั้งไม่ได้นะเขาทุกคนจะไม่เห็น ใช่ไหมเราต้องวางนอนนี่ น้องน่ารักอ่ะตัวแรกโมนาผ่านไปนะคะ ตัวที่สองนะคะเราเอากล่องไหนดีติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก กล่องนี้แล้วกัน เขย่ากัน ไม่รู้เลยจ้าไม่มีบอกข้างนอกเลยจ้าเรามาแกะกล่องต่อไปกันเลย อยากได้ตัว secret แต่อยากรู้มันคือตัวอะไร นี่ตื่นเต้นอะตัวอะไรโอ้ยเอลซ่าตื่นเต้นอะตัวอะไรโอ้ยเอลซ่าทุกคนเราได้เอลซ่า ทำไมต้องกระซิบด้วย เอลซ่าเอลซ่า ไปสร้างตุ๊กตาหิมะกันไหม นี่เอลซ่าของเราน่ารักมากดูสิ ดูใบหน้าอันกลมมนของเธอสิ น่ารักที่สุดเลยนะคะสิ่งที่ชัดก็คือลายนิ้วมืออีฉันค่ะไม่ใช่ตุ๊กตาแต่อย่างใดนะคะน้องน่ารักมากเลยที่เสื้อเขียนว่า just let it go นะคะที่เสื้อก็จะเขียนว่า just let it go เห็นไหมเอ่ย ซึ่งน้องไม่ได้มีของเสริมอะไรใดมาเลยเอ้า อ๋อตกใจนะคะนึกว่าเขาไม่ให้แท่นมา บงเลยเด้อไม่รู้จะตั้งยังไง โอ้ยน้องน่ารักอ่ะดูดิ ไม่ไหวแล้ว แล้วน้องก็คือต้องยืนแอนพุงนะคะ เหมือนแบบเวลาเราจะเต้นลีดอะเราต้องแอนพุงนิดนึงนี่ อ่ะเราได้เอลซ่าอันต่อไป เราขยับอันนี้ดีกว่า เนี่ยจะได้เห็นน้องๆ นะคะก็คือไม่เห็นอะไรสักเท่าไหร่นะ เพื่ออาจจะน้องเลือก เราไม่ต้องเลือกเลยนะคะเพราะมันก็ครบทุกอัน เรามาลุ้นแค่แบบ ความแบบเห็นแล้วคือแบบโอ้ยมันน่ารักมุ้งมิ้งอะไรขนาดนี้ นี่คืออยากรู้มากเลยตัวอะไรนะคะ อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ มันชื่ออะไรอ่ะ มันเป็นเจ้าหญิงที่ยิงธนูอ่ะทุกคนแต่ว่าเราอะจำชื่อน้องไม่ได้เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูอ่ะอ่ะนี่เป็นเจ้าหญิงยิงธนู น้องน่ารักนะเอาจริงถึงแม้น้องจะแบบไม่ใช่เจ้าหญิงฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งแบบเอลซ่าก็ตามแต่ถามว่าเราจำชื่อได้ไหมไม่ ใครจำชื่อได้บอกด้วยเด้อ เพราะว่าถ้าอ่านแล้วเดี๋ยวผิดแล้วเดี๋ยวน้องๆที่เขาจำชื่อได้จะเสียใจ <laughs> ว่าแบบพี่สร้างชื่อให้ตุ๊กตาหนูใหม่ทำไมตัวละครหนูแบบชื่อนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราใส่ ได้ไหมเนี่ย มีปัญหากระถางนะคะคอน้องหมุนได้ไหมคอน้องหมุนไม่ได้นะคะถ้าใครได้ไปก็อย่าไปเพิ่มบิดคอน้องเด้อหักเด้อ อ่ะไม่ได้นะคะวางไว้เงี้ยก่อนอ่ะอยู่งี้ลูก อ่ะ อยู่ไปนะคะนี่นะคะกล้องก็คือจะไม่โฟกัสน้อง อ๋อนี่ไง มา เอลซ่า โมอานะจริงชอบโมอาน่านะโมอาน่าน่ารักมากเลยอ่ะมาค่ะอันต่อไป คือกล้องก็แบบไม่ค่อยอยากจะโฟกัสอะไรให้ดิฉันเลยนะคะ เราว่าเราไม่ได้กล่อง secret หรอกเพราะว่าเราไม่ได้มีดวงทางด้านกล่องสุ่มขนาดนั้นนะคะแบบมันมาไม่ซ้ำกันก็บุญแล้วนะคะอ่ะ อันนา อะไรนะมันร้องไงนะ อยู่ต้องมา building a snowman เอลซ่า เอาตุ๊กตาหิมะกัน น้องน่ารักนี่อันนาเด็กน้อยผมเปียดวงตาสีเขียวมรกตนะคะ มาด้วยชุดที่แบบว่าพร้อมที่จะเล่นได้ตลอดเวลานะคะอ่ะเราขออนุญาตเหยียบนะคะสองตัวนี้คือสีผมคล้ายกันเลยอ่ะอันนาเป็นรุ่นที่แบบว่ามีผมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่รู้จักคำสาปนะคะ เราไม่พยายามใส่ไอ้นี่ให้น้องแหละเพราะว่ามันใส่ลำบากวางไว้งี้ นี่นะคะก็คือ4ตัวแรกที่เราได้มานะคะเหลืออีก10ตัวค่ะทุกคนอยากเห็นเจ้าหญิงจัสมินกันนะดูดิเจ้าหญิงจัสมินก็คือสวย เห็นไหมมัน auto focus ให้หน่อยได้ไหมเนี่ยเจ้าหญิงจัสมินก็คือสวยนะคะ แล้วก็อยากได้ลาฟอันนี้ตัวเบาๆเนี่ยลาฟหรือเปล่านะ ทุกคนมา ดูสิหนึ่งสองสามอุ้ย ดีใจเลยบนนั้น น้องน่ารักอะเราชอบตอนแรกเราคือเราไม่รู้จักเรื่องนี้แล้วพอได้ไปดูคือแบบต้องตามไปดูภาคหนึ่งเพราะมันน่ารักมาก โอ้ยน้องดูสิดูผมน้องสินี่คือเดี๋ยวฉันจะต้องจัดบ้านให้น้องราฟ โอ้ยน้องน่ารักอะดูดิ ไม่ไหวแล้วน้องน่ารักมากๆเลยแต่น้องคือจะนอนลำบากมากเพราะว่าน้องมีหัวนะคะน้องมีผมม้า โอ้ย วางไม่ได้น้องตะแคงไปก่อนนะลูกนะอ่ะตัวต่อไปนะคะ มา แกะกันรัวๆนะคะ ชอบเสียงอีจัง สิ อันนี้มันยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ว่าปกติเราเล่นของ อะไรนะ ป๊อป Pop Mart อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่รู้ เฮ้ยอันนี้ได้เจ้าหญิงเบลนะคะทุกคน เจ้าหญิงเบลกับเจ้าชายอสูรนะคะ Beauty and the Beast ซึ่งเป็นการ์ตูนที่แบบเราดูมาตั้งแต่กำเนิดนะตั้งแต่เด็ก โอ้เจ้าหญิงเบลก็น่ารักเออมี BFF ด้วย Best Friend Forever ระหว่างที่เราพูดก็จะมีเสียงติดๆของไฟนะคะซึ่งแบบแอบฟังเราคุยตลอดเวลา โอ้ยน้องน่ารักอะดูดิมีแก้มแดงๆด้วยอุ้ย so cute มาดูดิ cute มากทุกคน มาค่ะ1 2 4 6ตัวแล้วนะคะ ตื่นเต้นดูดิ น้องก็คือนอนไปก่อนอุ๊ยแอบเห็นนิ้ว นะคะ มาค่ะ เรามาดูวันนี้กันนะคะ เราต้องไปหาทางทำปราสาทแล้วล่ะ ทำเองได้ไหมเนี่ย หนึ่งสองทาดา อะไรอะโพคาฮอนทัสปะ ใช่นะคะเป็นโพคาฮอนทัส น้องน่ารักอีกแล้วอะ โพคาฮอนทัสเนี่ยภาคแรกคือแบบประทับใจมากภาคสองคือแบบ นี่หรือคือผู้ชายที่โพคาฮอนทัสมอบใจให้ ใช่หรือตัวจริงน้องจะผิวเข้มหน่อยนะคะซึ่งก็เป็นตามเรื่องนะคะ น่ารักอ่ะ จริงๆน่าจะให้แรคคูนมาด้วยนะที่เป็นแบบว่า องครักษ์น้อยของโพคาฮอนทัส วินกาโบจำได้แค่นี้แหละแต่ว่าอำลา ต่อไปนะคะแอเรียลก็น่ารักแอเรียลต้องมา หนึ่งสองสามธนานี่จัสมินได้แล้ว ทาดาน้องน่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะมีมือจินนี่ด้วยนะคะที่ชูอยู่3 นิ้ว เอ๊ะจัสมิน จัสมินต้องการสื่ออะไรหรือเปล่าลูกใส่เสื้อมาเนี่ยนี่น่ารักจังเลยอะ สุดๆอะ แล้วคือทุกคนก็คือยืนท่าเดียวกันหมดนะคะต้องเอามือแบบมาข้างนอกอันนี้คือผมหนักมาก หนักสุดแต่น้องน่ารักทุกตัวเลยอะมีตัวนี้เล็กสุดเพราะแบบเป็นน้องเล็กนะคะ ต่อค่ะพูดพร่ำทำเพลงชอบเสียงนี้มากเลยอะ โรคจิตแล้วนะ มีความโรคจิตเล็กน้อยนะคะ มาค่ะ มาดูกันนะคะ พี่เข็ดไหมไม่ใช่ว่าจะเอาไว้ เอาไว้น่ารักแกะสิรออะไรแม่ชัญญา โอ้ยสโนไวท์นะคะ คือหนัง disney เรื่องแรกของ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นหนังเจ้าหญิง เป็นการ์ตูนเจ้าหญิงเรื่องแรกของวอลต์ disney เลยนะคะ ก็คือสโนไวท์แก่สุดค่ะ พอทุกคนจะเห็นได้ว่าเจ้าหญิงของ disney เนี่ยจะเอวบางร่างน้อยมีสโนไวท์เนี่ยค่ะที่ออกแนวปุ้มปุ้ยสุดแล้วนะคะ เสื้อก็คือแบบมี potion ก็คือมีแอปเปิลอาบยาพิษอยู่นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมตอนน้องจะกินเนี่ยทำไมน้องไม่ล้างนะคะ สงสัยเหมือนกัน แล้วนี่ทุกคนก็คือทำท่าไอรอนแมนพร้อมบินนะคะ น้องพร้อมบินตลอดเวลานะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป เราได้ตัวนี้มาแล้ว เราได้ตัวไหนมาบ้างแล้วได้ตัวนี้ ตัวนี้ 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 ตัวนี้เหลือหน้านี้นะคะ เหลือเจ้าหญิงออโรรานะคะ เรายังไม่ได้เจ้าหญิงออโรราแล้วก็ยังไม่ได้ อันนี้ซินเดอเรลล่าก็ยังมัวหน้าได้แล้วนะคะสโนไวท์ได้แล้วอ่ะเหลืออีกนิดเดียวเองอะยังอยากได้ให้ครบ15ตัวแต่ว่าตัว secret เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีทุกกล่องใช่ปะ เออเราก็อยากเป็นคนที่โชคดีคนนั้นเหมือนกันนะ เฮ้ยแอบเห็นแอเรียลน่ารักโอ้ยทำไมเสียงต้องแหลมในเบอร์นั้น ตาดานะคะนี่นะคะหนึ่งสองสามตาดา โอ้ยน้องน่ารักอ่ะ ดูสิน้องเอาซ่อมหวีผมหรือเปล่าลูกไม่ได้นะ น้องน่ารักมาก ถ้าเราปิดไฟตรงนี้ น้องน่ารักขั้นสุดอะค่ะทุกคนดูดิ คือก็ไม่ค่อยอยากจะโฟกัสให้เราสักเท่าไหร่ อ๋อดูสิทุกคนโอ้ยน่ารักมาก น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เฮ้ย กล่องถัดไปนะคะ เมื่อแอเรียลมาแล้วตัวอื่นก็ต้องมาตามแอเรียลแล้วล่ะค่ะไหนดูซิ secret ไหม ไม่นะคะนี่ได้เจ้าหญิงออโรราอุ้ยน้องน่ารักอะเราสงสัยมากเลยอะว่าทำไมไม่มีอลิสคือแบบ คืออลิสอะมันออกแนวแบบอาจจะไม่ใช่เจ้าหญิงสักเท่าไหร่แต่คือเราชอบอลิสมากอลิส in Wonderland น้องออโรรานะคะอันนี้ก็คือโดนเข็มจิ้มนะคะก็เลยหลับไปประมาณ100 ปีนะคะเอาไม่ใช่ยังไม่ถึงนะคะน้องน่ารักมาก เฮ้ยน่ารักขั้นสุดนะ แฮม นะคะเอาวางไม่ได้ด้วยค่ะน้องหัวโต จะหมดแล้วละอีก3กล่อง มานะคะ1 ใน 3อ่านบ่ออกเด้อภาษาจีน ภาษาจีนเด้ออ่านบ่ออก นี่อยากรู้ secret มันคือตัวอะไรเนี่ยตอนซื้อก็คือแบบไม่ได้ดูด้วยนะว่ามันมีตัว secret เห็นปุ๊บคือน่ารักปุ๊บกดสั่งค่ะ เรานึกว่าแบบมันจะมาครบทุกตัว ทุกคนมาลุ้นกันหนึ่งสองอี ตัวอะไรอะ ถ้าโมอาน่าก็ไปนู่นแล้วไงอันนี้อะไรอะ ดูอะนะ อ้าวอันนี้โมอาน่าอ่ะแล้วอันนั้นอะไรอะ ตัวผมสั้นอะ อ๋อเทียร่าอันนี้เจ้าหญิงกบนะคะทุกคนเราขอแก้ข่าว อ้าว ทุกคนเราขอแก้ข่าวเด้ออันนี้คือเจ้าหญิงกบเด้อไม่ใช่โมอาน่า I am so sorry นะคะพูดผิดอันนี้คือเจ้าหญิงกบ อันนี้คือโมอาน่านะคะเราชอบเรื่องนี้มากๆเหมือนกันนะโมอาน่าเนี่ยดูไปประมาณ3 รอบ 4 รอบแล้ว น้องน่ารักนี่น้องโมอาน่าเราชอบตอนโมอาน่าเด็กปุ้ยมาก เออนี่นะคะโมอาน่าโมอาน่าของเราน่ารักมากนะคะทุกคน อ่ะ สองกล่องสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน สิ่งที่เรายังไม่ได้เลยก็คือ พอการทัดได้แล้วไหนอันที่เรายังไม่ได้เลยก็คือ อีหยังล่ะ คือซินเดอเรลล่านะคะ คือซินเดอเรลล่าหนึ่งแล้วก็ ลาพันเซล ที่ยังไม่ได้เลยคือซินเดอเรลล่ากับลาพันเซลแล้วก็ตัว secret ซึ่งสองกล่องนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรอันนี้น่าจะเป็นลาพันเซล เพราะว่าน่ะ เนื่องจากว่าลาพันเซลหัวมันผมเยอะโอ้ยตื่นเต้นน่ะ ลาพันเซลป่ะหนึ่งอ่ะไม่เห็นนะจ๊ะหนึ่งสองสามอุ๊ย ซินเดอเรลล่าอุ๊ยน้องน่ารักอีกแล้วว่าซินเดอเรลล่าไม่มีที่วางนะวางอย่างนั้น มันถ้าน้องจะน่ารักขนาดนี้นะ โอ้ยดูตัวจริงน้องน่ารักมากเลยอะทุกคนดูสิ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 น้องน่ารักขนาดไหน จะซูมไปไหนแล้วเนี่ยชัญญา ทุกคนน้องน่ารักมากจริงๆนะคะขอให้ไปตามเก็บ อ่ะกล่องสุดท้าย จริงๆตัว secret เราก็อยากได้นะ แต่ว่าเราเป็นเซลเราก็อยากได้เหมือนกัน อ่ะขอให้เป็น secret แล้วกันหนึ่งสอง secret จงมา จงมาจงมาจงมาบาปบุญที่เคยทำไว้จงสำแดงฤทธิ์ไม่ใช่สิบุญที่เคยทำไว้นะแต้มบุญที่เคยสั่งสมไว้ ไม่น่าได้หรอกจริงหนึ่งสองสามลาพันเซลนะคะซึ่งใครได้ secret เนี่ยช่วยเอามาบอกบุญทีนะคะมันคือตัวไหน เดี๋ยวต้องไป search หาแล้ว โอ้ยน้องน่ารักมาก โอ้ยเอ้า น้องผมยาวสุดอะดูดิ โอ้ยฉันต้องสร้างหอคอยให้เธอใช่ไหมลาพันเซล น่ารักมากทุกคนดูสิ นี่นะคะ นี่ก็ครบแล้วนะคะเจ้าหญิงทั้งหมด14องค์นะคะซึ่ง องค์สุดท้ายคืออะไรก็คือบอลลูเดอร์อ่ะถ้าใครอยากใครชอบเล่นของสุ่มแล้วก็แบบว่าชอบเจ้าหญิงนะก็แนะนำนะคะกล่องนี้ราคาเราซื้อประมาณ 3,000 นะรอบแรกเราโอน500อีกรอบหนึ่งมันโอนไป 2,300 มันเท่าไหร่วะ 2,800 บวกค่าส่งอีก60 บาท ตามนั้นโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะทิ้ง Facebook คนที่เราสั่งไว้ให้แล้วกันเนาะมีค่าในหน้าไม่ได้เด้อบอกก่อนแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้เป็นติ่งแบบเรานะคะคือวงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้เลยค่ะพอๆกับกูซูเลยค่ะหาทางออกไม่เจอนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แก้มด้วยนะก็จะได้มีกำลังใจสั่งของมาเปิดให้ดูต่อแล้วก็ ถ้าเกิดอยากเสนอแนะอะไรอย่างงี้ก็บอกได้นะคะอยากให้ทำคลิปแบบไหน ก็บอกได้แก้มได้ทางเทคโนโลยีแล้วก็แบบว่าทั่วไปอย่างเงี้ยไร้สาระเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบบางทีก็จะแบบมีหลานเข้ามาเล่นด้วยยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะณจุดๆนี้เราต้องทำทุกทางนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย